YP สวัสดีค่ะ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ Volkswagen Passat 2002 เกียร์ออโต้ ราคา 89,000 บาทค่ะ ไม่เคยแก๊สนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นค่ะทุกท่านใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้า แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะคะ ภายในสวยหรูค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ ออกโทนสีดำสวยดูดีนะคะทุกท่าน ภาษีพรบปี 66 มีประกันชั้น 3 นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีบริการส่งต่างจังหวัดด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อโทรไปคุยกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดดูรถทดลองขับก่อนได้ค่ะทุกท่านสำหรับในวันนี้นะคะ ทางเราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ